ป๊าด พี่น้องเบิ่งอันนี้นำกันกับแม่ยายแอ๋วหัวเถิกจ้า แล้วเบิ่งนะจ้า งามบ่จ้า อันนี้บ่ทันได้ใหญ่เต็มที่เด้อค่ะนี่ ที่จริงนี่สิใหญ่กว่านี้หลายเติบอยู่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับข่อยแม่ยายแอ๋วหัวเถิกอยู่ในโคกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ข่อยว่าสิมาจอบเบิ่งตอเห็ดกระด้างตอเก่าที่ข่อยเคยมาเก็บเพิ่นลงคลิปไปแล้ว ข่อยตัดไปแค่ดอกเดียวจ้ามื้อนั้น มาเบิ่งดอกไอ้ที่ข่อยจ่งไว้สี่ดอก สามสี่ดอกนี่ล่ะจ้า บ่ฮู้ว่าสิทันได้ใหญ่ไปบ่นี่ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า พี่น้อง ข่อยคิดว่าเหลียวไปเห็นเพิ่นแล้ว ใหญ่ๆ แล้วค่ะ ยังมาดอกใหญ่ไวคักไววาแท้น่ะ ป๊าด เห็นนำข่อยบ่จ้าพี่น้อง จักมื้อเหรอ 5 มื้อเด้อจ้านี่ 5 มื้อ เหลียวเห็นบ่ค่ะเพิ่นน่ะ เดี๋ยวข่อยสิซูมให้เบิ่งค่ะ นี่ละเบิ่งเจินเทินอยู่จ้า ไปจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันใกล้ๆ บัดนี้ เบิ่งแหน่จ้า บ่ได้ใหญ่สุดอกอะพี่น้อง ละเบิ่ง บ่เกิดบ่ใหญ่สุดอกดอกจ้านั่น โอ้ย ใหญ่อยู่ ข่อยเบิ่งผิด ข่อยเบิ่งผิด เบิ่งผิดนี่จ้า เบิ่งนี่นำข่อย มื้อนั้นที่ข่อยมาเก็บมาตัด ข่อยตัดเอานางนี่ไป ก็ว่ามันอันนี้สิป่งก็บ่ป่งจ้อย บัดนี้ อันนี้นี่ยังเป็นจุ่มน้อยๆ อยู่เด้อจ้า เพิ่นขึ้นมาอยู่ เพิ่นขึ้นมาอยู่จ้า 5 มื้อเต็มๆ ที่ข่อยจ่งเพิ่นไว้ ใหญ่ไวคักเนาะจ้า ขนาดฝนบ่ตกเด้นี่ คักขนาด ข่อยคิดเห็นนั่น มื้อนั้นข่อยมาพยายามเซลฟี่ ข่อยกอดตอแล้วมดแดง มดแดงกัดแขนข่อยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย มาจ้าพี่น้อง บัดที่นี่ข่อยก็สิตัดเอาเพิ่นเด้อจ้า ข่อยก็สิเอาสามดอก เอาดอกนี้ ดอกนี้ แล้วก็ดอกนี้จ้ะ สิเอาไปลาบค่ะพี่น้อง ที่เหลือนั่นก็หวังว่าเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาอีก จักสิเป็นจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ แล้วเบิ่ง ข่อยก็ได้แต่หวังว่าสิให้เพิ่นใหญ่อีกละค่ะ เพิ่นสิได้ใหญ่อีกละค่ะ <laughs> ยายแอ๋ว อ่ะ ตัดเลยค่ะ ข่อยย้านไปถืกกันตอ อันดอกอื่นพี่น้อง ถ้ามีดไปถืกเพิ่นแล้วเพิ่นบ่ใหญ่เด้ ข่อยว่านี่ นี่จ้า ได้แล้วสองดอกนี่ นี่ค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า ยังอ่อนๆ อยู่เด้อค่ะนี่ เห็ดปีกนก หรือว่าเห็ดกระด้างฝรั่งค่ะ Dryad's saddle ภาษาอังกฤษนั่น คันเอิ้นบ่คือกะหัวขวัญหัวล้อข่อยโลดจ้า ข่อยบ่ได้ยินนำหมู่เจ้าดอก <laughs> นี่จ้า เพิ่นยังอ่อนๆ อยู่เด้อค่ะนี่ ลาบแซ่บค่ะ ลาบแซ่บอีหลีเนี่ย ข่อยมักกินลาบเห็ด บัดทีนี้ก็มาเอาดอกนี่เนาะจ้าพี่น้อง ข่อยบ่จ่งดอกเนี่ย กำลังอ่อนอยู่จ้า นี่จ้า อ่อนๆ งามๆ กำลังย่ำง่ายๆ ค่ะ แข้วแม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกเฒ่าแล้ว <laughs> ไปจ้า บัดเนี้ย ก็พอเท่านี้ล่ะค่ะ สำหรับเห็ดกระด้าง พอกิน พออิ่ม พอลาบแล้ว พี่น้อง สำหรับเห็ดกระด้างฝรั่งมื้อนี้ข่อยก็สิพอเท่านี้ล่ะจ้า ข่อยบ่หาเห็ดอีกดอกมื้อนี้นั่น เท่านี้ข่อยก็อิ่มแล้ว พออิ่มแล้วคาบข่อยแล้ว ดีบ่ดีข่อยได้กินตั้งสองคาบพุ้นเด้นั่น เบิ่งอันนี้ เบิ่งดอกน้อยๆ นี่ก็จ่งเพิ่นไว้ เพิ่นใหญ่ต่อไป บ่ฮู้ว่าสิใหญ่บ่ใหญ่ก็จั่งสิถ้ามาจอบเบิ่งเพิ่นอีกค่ะ ป่าที่ข่อยเคยพ้อเห็ดเผิ้งหวานจ้ะพี่น้อง บ่ได้พ้อหลายดอก พ้ออยู่ประมาณ 10 กว่าดอกนี่ล่ะ เพิ่นก็มาตัดป่าถิ่มหมด ตัดต้นไม้ออกหมดแล้ว บาดที่นี่แม่ใหญ่แอ๋วหัวเถิกก็สิเก็บเอาผักไปลวกกินกับซุปกับลาบเห็ดกระด้างเด้อจ้า เห็ดกระด้างที่เก็บว่างหั้น เพิ่นก็คือดอกเอลเดอร์เด้อจ้าพี่น้อง กินได้ค่ะ ตามที่ข่อยศึกษามาในกูเกิล เพิ่นว่าสิมีพิษน้อยๆ แต่ว่าเพิ่นก็แนะนำว่าเฮ็ดสุก เฮ็ดสุกซะก่อนจ้า ก็สิซ่อยให้ฆ่าพิษ ให้ละลายพวกสารพิษออกจากเพิ่นไปได้นะจ้า ข่อยก็บ่เข้าใจว่าคือมีพิษ เพราะว่าเห็ดหูหนูก็มักเกิดนำต้นอันนี้เด้จ้า นี่ข่อยก็เก็บเห็ดหูหนูนำต้นอันนี้ตลอด คือว่าแหละเนาะจ้า เห็ดหูหนูเฮาก็เฮ็ดสุกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้กินดิบ บัดทีนี้ก็ ข่อยลืมบอกลืมเว้าไป ข่อยเว้าแล้วไปแล้วหึง หรือว่าข่อยก็หลงเนาะจ้า อันนี่จ้า เพิ่นสิเอาดอกอันนี้ล่ะไปเฮ็ดเครื่องดื่มหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ ตามที่ข่อยได้ยินมา บัดนี้ก็เก็บเนาะจ้า ข่อยสิบ่ได้ตัดเอาบ่นี่ คือเด็ดยาก ข่อยสิบ่ได้ตัดดอกติพี่น้อง สิเบิ่งดู โอ้ย โอ้ย ดึงหักออกมาเบิดแล้วโลด โอ้ย เดี๋ยวเอาตุ่มๆ นำก็ได้ซั่นน่ะนี่ ข่อยบ่ได้พกตะไคร้มาเลยมื้อนี้ ปกติข่อยสิมีตะไคร้น้อยจ้ะ โอ้ย เหี่ยมือ เดี๋ยวค่อยนำเก็บเอา หลายโพดจ้ะ บ่อึดบ่อยาก ทีแรกข้อยว่าสิไปแวะเก็บเอาข้างทางขาเมือบ้าน บัดทีนี้ข้อยเลยว่าได้มานี่แล้ว ข้อยก็เลยอยากย่างเข้ามา มาออกกำลังกายนำนะคะ คิดว่ามาเบิ่งต้นนี้ ถ้าต้นนี้ออกก็เก็บอยู่ต้นนี้เอา บ่ต้องไปเก็บข้างทางนั่นนะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งงามๆ จ้ะ เก็บตื่มกันอีกจักหน่อยค่ะ ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกพี่น้อง แต่ข้อยฮู้ว่าเพิ่นกินได้อยู่จ้ะ ศึกษาแล้วเด้อค่ะ ถ้าบ่ศึกษาข้อยก็บ่กล้าเก็บไปกินดอก ยังบ่ทันได้อยากลาโลกค่ะ เบิ่ง เอาตุ่มๆ นี่นะ เป็นหยังคือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ข้อยลองเก็บเอาตุ่มๆ มันก่อนนะ อยู่บ้านก็มี อยู่ในสวนใกล้ๆ บ้าน อยู่นำฮั้วน่ะจ้ะ แต่ว่าได้มาทางนี้เราก็เลยเก็บไปพร้อม นี่จ้ะพี่น้อง ข้อยก็สิเก็บเอาเพิ่นไปเท่านี้ล่ะค่ะ สำหรับดอกเอลเดอร์ สิไปกินกับลาบเห็ด ซุปเห็ดกระด้างข้อยนะจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง แนวแม่ยายแอ๋วหัวเถิกได้มื้อนี้ สิไปเฮ็ดลาบค่ะ เห็ดกระด้างฝรั่งสามดอกนั่น เฮ็ดลาบเฮ็ดซุปล่ะค่ะ แล้วก็ได้เก็บเอาดอกเอลเดอร์ สิไปลวกกินกับเพิ่นนำ นี่จ้า เท่านี้ก็อิ่มแล้ว ได้กินคาบสองคาบของข้อยพุ้นละจ้านี่ ทีนี้ก็ฮอดยามที่ยายแอ๋วหัวเถิกสิได้มาขอล่ำลาไปอีกคลิปหนึ่งแล้วค่ะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่มาเบิ่งคลิป มาเป็นกำลังใจซอยข้อย แม่ยายแอ๋วหัวเถิกๆ ช่องน้อยๆ เว้าหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า โชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ